การที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายที่สูบบุหรี่จะทำให้ผู้หญิงอ่ะมีเอ่อเป็นเป็นมะเร็งปากมดลูกได้หรือเปล่า
คำตอบก็คือจริงครับ ทำไมเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าในบุหรี่นั้นจะมีสารก่อมะเร็งมากกว่า สามพันห้าร้อย ชนิด เมื่อผู้ชายสูบบุหรี่เข้าไปเนี่ยนะครับ สารก่อมะเร็งตรงนั้นจะเข้าไปในตัวเขาแล้วเข้าไปในร่างกายเขาและออกมากับน้ำอสุจิ เพราะฉะนั้นน้ำอสุจิที่เขาออกมาจะมีสารก่อมะเร็งไหมครับมีเมื่อมีกิจกรรมทางเพศกับฝ่ายหญิงมันก็จะตกไปที่ปากมดลูกใช่ไหมครับซึ่งอยู่ข้างในใช่ไหมครับในจุดซ่อนเร้นเมื่อตกอย่างนั้นสารก่อมะเร็งไปอยู่ที่ปากมดลูกเป็นประจำประจำทุกวันทุกวันจะเป็นมะเร็งไหมเป็นเขาจึงบอกว่าปัจจัยเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปากมดลูกผู้หญิงก็คือมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อย มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายมากหน้าหลายตาเพราะมากหน้าหลายตาโอกาสติดเชื้อโรคที่เขาเรียกว่าหูดหงอนไก่ก็เยอะขึ้นใช่ไหมที่เขาเรียก เอช พี วี ถูกไหมครับซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกผู้ชายหลายคนก็ต้องมีคนสูบบุหรี่บ้างแล้วนะ นี่แหละจึงเป็นปัจจัยเสี่ยงการเป็นมะเร็งปากมดลูก เราสามารถลดอุบัติการได้ไม่มากก็น้อยโดยการถ้าใครมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อยๆต้องให้ผู้ชายสวมถุงยางอนามัยถูกต้องไหมครับสารก่อมะเร็งจะได้ไม่ลงมาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะได้ไม่ลงมาถูกไหมครับนั่นก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่า safer sex หรือการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งปลอดภัยกว่าถูกไหมครับ